สตรีแม่บ้านวังหงส์ว่างจากการทำการเกษตร ก็ไม่มีอาชีพและไม่มีรายได้เสริม ก็เลยเชิญชวนแม่บ้านที่มีความต้องการหารายได้ และมีอาชีพเพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัว พอดีเห็นเศษผ้าจากการตัดเย็บของคนในชุมชนมีเยอะ จึงนำเศษผ้ามาแปรรูปเป็นพรมเช็ดเท้าขายในชุมชน ต่อมาก็ เราได้ไปซื้อเศษผ้าเพิ่ม จากในชุมชนเราเองแล้วก็จากที่ แม่คำมีที่แม่ลาย แต่เราก็ยัง หาทุนที่จะมาซื้อวัสดุ ที่จะมาทำไม่เพียงพอ ทราบข่าวจากคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลวังหงส์ ว่ามีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้กู้ยืมเงิน จากนั้นได้ประชุมในกลุ่มว่าเราจะ นำเงินทุนจากกองทุนนี้มาเพื่อเป็นทุนในการซื้อวัสดุ ให้เพิ่มขึ้น การบริหารจัดการกลุ่ม สมาชิกทั้งหมด สิบเก้า คน คณะกรรมการกลุ่ม เก้า คน ประธานคือ นางวริศราชัยจำแปง ดิฉันเป็นรองประธาน กลุ่มมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน แบ่งเป็น ฝ่ายผลิต ฝ่ายการตลาด ฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ กลุ่มเรายังมีการทำบัญชีเกี่ยวกับรายรับรายจ่าย
ความสำเร็จของกลุ่มผลิตภัณฑ์จากเศษผ้าพรมเช็ดเท้า เป็นสินค้าโอท็อประดับสามดาว มีมผช สามารถนำผลิตภัณฑ์ไปขายในงานโอท็อปต่างๆได้ รายได้สมาชิกกลุ่ม ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อเดือนต่อคนค่ะ กลุ่มของเราได้รับเครื่องหมายแพร่แบรนด์จากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นเครื่องหมายรับรองผลิตภัณฑ์ผลิตได้มาตรฐานค่ะ
ปัญหาและอุปสรรคของทางกลุ่ม ปัญหาก็คือช่วงนี้เป็นช่วงของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ส่งผล ยอดขายจำหน่ายของเราลดลง และมีคู่แข่งทางการขาย คือทำสินค้าเดียวกันเพิ่มขึ้น การแก้ปัญหาก็คือสร้างผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เพิ่มขึ้น อย่างเช่นทำเบาะรองนั่ง หมอนอิง และออกแบบพรมเช็ดเท้าให้ทันสมัย ตรงตามความต้องการของตลาด และเพิ่มลวดลายพรมเช็ดเท้าค่ะ
การมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน และเป็นวิทยากรสอนอาชีพให้กับผู้สูงอายุที่สนใจในการทำพรมเช็ดเท้า และได้มอบเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่หนึ่ง สมทบอยู่ด่านของหมู่บ้าน มอบผลิตภัณฑ์ให้หมู่บ้านเทศบาลตำบลหงส์ในช่วงมีการอบรม เป็นแหล่งเรียนรู้อาชีพให้แก่สตรีในตำบล ร่วมจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าในงานต่างๆ ของหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัด และร่วมประเพณีดำหัวหงส์และประเพณีทุกอย่างในตำบลวังหงส์